นี้จะพาไปฟาร์มวัวไป อันดับแรกมาเอารถสีชมพูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งของเรา โอ้ยแกนี่ก็เดินหลบหน่อยสิ โอ้โห
โอ้ shit
นี่ ทุกคนวันนี้เองจะไม่ได้ไปกันละเองมาฆ่าคนกันนี่แหละ เออไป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 ลืมไป เดี๋ยวไปซื้อรถใหม่กันก่อนนะ โอเค อันดับแรกก็ไปเลยจ้ะอ้ายป้าคนนี้อีกเนี่ยโอ้ยทำให้ฉันต้องไปซ่อมรถตั้งสามพันทุกคนใครรำคาญอีป้าคนเนี้ยที่มันเดินวนเวียนวนเวียนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยเพราะฉันก็รำคาญเหมือนแกมั้งเนี่ยว้าทุกคนรถคว่ำกลางถนนไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อรถใหม่อืมอีป้าคนนั้นอีกนะ ซื้อรถคันไหนดี อืม เอาคันนี้ดีกว่านะทุกคน ไป ไป เดี๋ยวส่วน yandere เหรอ เดี๋ยวค่อยไปอัพลง เพราะว่าโน้ตบุ๊กกำลังชาร์จอยู่นะจ๊ะว่าตอนเช้า ตอนเช้าที่อืมตอนเช้าตอนตีสี่ตีห้าก็ลุกมาเล่นแล้วเนาะ ก็เล่นจนแบตหมดแล้วอะไป เดี๋ยวก็ขึ้นสะพานตรงนี้นะมาทางโรงแรม แต่ขึ้นสะพานเราจะไม่ไปโรงแรม แต่เราต้องขึ้นสะพาน มาขึ้นสะพานเลย แล้วก็จะเจอกับฟาร์มวัวแห่งยิ่งใหญ่ แล้วก็จะมีน้องแกะมีกล้าม วันนี้จะมีคนมาร่วมคลิปด้วยเหมือนคลิปก่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ Tinky People ทู บี อีกแล้วนะคะ คือว่า ขอแนะนำตัวอีกครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวจะจำไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่านะ อื้อหือ นี่คุณกินอะไรคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันกำลังจะกินชีสเนยอะโอเคทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วนะ มาที่ฟาร์มวัวอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะโชว์การแสดงอะไรให้ดูหนึ่งรอบ ไปไปที่ฟาร์มวัวนะทุกคนมาที่คอกน้องวัวนะ แล้วกดคุยได้เลย เนี่ยกดตรงเนี้ย ก็กดคำว่าอันแรกแล้วก็กดคำสุดท้าย เนี่ยทุกคนคือนมมันเป่งออกมาได้ด้วยนะทุกคน ดูดิคือมันยืนตรงเหม่งเลยนะ ไปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูแกะบ้าง
อุ้ยอย่าทำลายชีวิตสัตว์สิ
ไปทุกคนพามาดู อุ๊ย แกะแกะลอยได้
แกะอะไร
มาทุกคนคอยดูแกะมีกล้ามมา ว้ายแกะมีกล้าม ทุกคนอ่าเฟรเฟรคนที่มันเล่นเกมเฟรนดี้เทอร์ทัปปี้อ่ะคือเขาตลกอยู่แต่อันนี้แหละ คุณ
ใช่ค่ะ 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 เพราะว่าเคยดูเขามาแล้วนะคะ เพราะว่ามันแบบ ฮาฮาดีนะคะ
ไปทุกคนก็ เดี๋ยวก็เอารถไปจอดก็จะปิดคลิปแล้วเพราะว่า วิดีโอนี้ก็ไม่ค่อยอัดนานเท่าไหร่
อัดนิดหน่อยนะทุกคน
เดี๋ยวพอเราอัดวิดีโอนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปอ่าไหนกันดีอ๋อ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปที่ลึกลับที่ทุกคนต้องเคยไปกันแน่แต่ถ้าใครเพิ่งโหลดเล่นมาใหม่เดี๋ยวจะพาไปนะ ใช่ไหมคะทิงกี้พีโพ
ใช่แล้วค่ะ คุณ คุณน้องเซิร์ชผาดเที่ยวค่ะ
โอ้โหแรงมากเลยทุกคนอ้าย เบิ้ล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 
ต้องเอาไปจอดที่บ้านก่อนปิดคลิปนะ
เดี๋ยวนะทุกคนขอเอารถคันนี้ไปจอดไว้ที่บ้านแป๊บนะ ขนาดแบบขับขนาดแบบยังดิฟได้ด้วยอะ ไปเดี๋ยวเอารถไปจอดที่บ้านเสร็จก็คือจบคลิปเลยนะแต่คือตอนนี้ยังไม่จบ เนี่ยทุกคนใครรำคาญอีป้าคนนี้ชนแม่งไปเลย โอ้อย่างนั้นแหละถูกใจวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่นวัยตาย วัยตายวัยตายวัยรุ่น
นี่แหละทุกคนก็คือศพของเรา ไปต่อไปจะเอาน้องไปเผาไว้หลังบ้านนะทุกคน นี่ทุกคน เมนเผาศพใช่ไหมคุณคุณทิงกี้พีโพ
ใช่แล้วครับ
ถ้าวันๆก็จะมาฆ่าคนแบบแล้วก็เอามาใส่เมนนี้แหละ
อืม
แบบเกมซากุระคือเขาเปลี่ยนแปลงไปที่โรงรถนะทุกคนแล้วก็ ไอ้ตรงนั้นอะไอ้สีรถบ้านผู้ชายอะ
ถูกค่ะ แต่พวกนี้นะคะ ชอบขวางขวางถนนนะคะ
ใช่จ้ะฉันก็อยากเหยียบให้ไส้ปิ้นไปเลยอะทุกคน
จะจะเผาทิ้งเหลือเกินนะ
อ่าพอดีว่าหิวเลือดอะค่ะวันเนี้ยเออหิวเลือดเนาะวันเนี้ย ก็เลยอยากจะฆ่าคนใช่ไหมทิงกี้พีโพ
เอ่อ ค่อยฆ่าทีหลังก็ได้นะ
ไม่ก็เดี๋ยวมันจะไม่ทำคลิปแล้วไง และตรงนี้ก็มีเตาเผานะแต่ว่ามันมีเงิน แล้วก็จะไม่เอาเขามาเผา ไว้ตรงนี้
เขาจะบอกแล้วว่า เอ่อ
อ้าวคุยผู้หญิงคนนี้มันทำไมมันอุ้มไม่ได้ทุกคน อันนี้ไงอุ้มได้ละ กดเขาว่า home girl นะทุกคนแล้วก็บินไปหลังบ้าน
อีหมาเวน
ทุกคนมีคนกำลังด่าหมาอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นอีป้าที่มันชอบเดินข้างถนนใช่ไหมทิงกี้พีโพ
ใช่แล้วค่ะ
มาเผาเลยทำการกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดคำว่า e อะไรกดตรงนี้โอ้
Fire Fire คือจะพูดว่า fire ทุกวันเลย คือ คือว่ามัน
ทุกคนเผาไปเรียบร้อยว้าย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ให้มันเผาบ้านไปเลยค่ะ
มันเผาไม่ได้นะทิงกี้พีโพ
อะหยอกเล่นค่ะหยอก
ไปจนกว่าเราจะเอารถมาเข้าลงรถเสร็จนะทุกคน
ลงรถ
คือโรงรถของบ้านเรานะทุกคนมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากใช่ไหมใช่ไหมทิงกี้พีโพ
ใช่แล้ว
สมัยก่อนนะทุกคนมันจะเป็นแบบเนี้ยตอนที่เอ่อน้องเซิร์ช หาเที่ยวเล่นอะเนี่ยคือโรงรถมันจะเป็นแบบเนี้ยเว้ยสมัยก่อนว่าเราโรงรถจะเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมทิงกี้พีโพ
ใช่แล้วค่ะ
สมัยก่อนโรงรถตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะเป็นโค้งๆเรียวๆนิดนึงนะทุกคนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็บ้านผู้ชายด้วยแล้วก็โรงรถตรงนี้ด้วยแล้วก็บ้านบ้านตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปตรงเสื้อผ้านะทุกคนก็ใครอยากให้น้องยันจังเวอร่าซากุระสคูซิมูเลเตอร์ฆ่าใครอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าจะฆ่าตำรวจหรือว่าจะฆ่าบอสคนที่มันอยู่ตึกตรงนู้นนะ
แล้วก็ติดตามช่องของ
ทิงกี้พีโพด้วย
Tinky People Tinky People To Be Like Me นะ เอ ซี พี หนึ่งสองสามนะคะ งั้นเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะช่องน้องเสิร์ชพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ปิดยากเกิน
เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บโอเค